อยากกินอีกแล้วค่ะยำเข่าเนาะค่ะเนาะยำแหนมหมูค่ะ ยำแหนมหมูข้าวทอด แล้วก็ นี่ค่ะ แหนมหมูปิ้งค่ะมาพี่น้องมาเฮามากินนำกันจ้าแซ่บๆค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> นางกวักจูนมากวักเราจ้ามากวักยามค่ำค่ะมื้อนี้ตอนนี้หกโมงครึ่งค่ะพี่น้องค่ะจูนกินสายอีหลีแหละสิเป็น ทั้งกลางคืนทั้งกลางเว้นนำเลยจ้ะ มาค่ะมากินนำกันยำแหนมหมูขอทอดจ้าอยากกินจูนกินไปแล้วเดือนเดือนหนึ่งเนาะค่ะเดือนหนึ่งได้ อันนี้ก็แหนมหมู ย่าง อยากกินสิได้เฮ็ดไหมค่ะเพราะมันเหลือซ้ำนี่แหละเอามาเฮ็ดกินให้หมดซะ มาค่ะมามา On the time now six p m thirty minutes I'm going to eat um, spicy uh, sour pork sausage salad with um, crispy fried rice. Come enjoy with me. Yeah, this one grilled sour pork sausage. Come, come, come. six thirty. <laughs> My early dinner and late lunch. มาพี่น้องประเทศนี้จนสิลุยแล้วค่ะ อยากกินอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เฮ็ดกินแบบง่ายๆของจูนค่ะหนึ่งเดือนแล้วค่ะนี่เทื่อที่สองค่ะที่อยู่สเปนสิกิน พริกทอด ห่อก่อนค่ะ ว่ามีใบโหระพา ไปห้างว่ามีใบโหระพาค่ะไปซื้อผัก มาจากมา <laughs> อืม อืม จุนซื้อหมูสับมาใหม่ ซื้อมาโลนึงจุนสิมาเฮ็ดอัน หมูย่อค่ะ มักพริกแห้งเผ็ด <laughs> ขิง เซลรี่ แซ่บพี่น้อง มีน้ำลำไยอยู่ค่ะแช่แช่ตู้เย็นอยู่ <laughs> หอมครับ มื้อนี้แฟนจุนบอกเราค่ะ ว่าจุนไป เมืองชายทะเลลาวบ่ได้หรอก เพราะว่า เขาบ่ให้ออกนอกเขตนาวาดาเนาะค่ะเนาะ คันไปก็คือ วันที่สิบแปดพุ่นค่ะเลยวันที่สิบแปดเดือนหน้าจังสิออกเขตได้ค่ะแฟนจุนไปได้เพราะว่าบริษัทเขาออกหนังสือให้ค่ะจุนไปบ่ได้ จุนพ่วงไปนำบ่ได้ค่ะ <laughs> ก็เลยบ่เป็นหยังแฟนว่าสิไปนอนจักคืนกับพ่อแล้วว่าจั่งซี้ตอนแรกก็ว่าสิไปหลายมื้อไหมค่ะคันจูนไปนำจั่งซี้ จูนบ่ได้ไปนำก็เลย บ่อยู่หลายมื้อดอกแล้วว่ะ เพราะว่าเขาปิดเนาะค่ะเนาะ ปิดเขตไหมค่ะ บ่ให้ข้าม มันช่วงโควิด คันข้ามก็ต้องมีใบอนุญาตจากหน่วยงาน จูนเลยอด <laughs> แต่ไม่เป็นไร เดือนธันวาไปใหม่ค่ะ ผมก็ได้ ขิงหอมหอม ข้าวเหนียวจุนเหลือปั่นแน่นอนเดี๋ยวจุนจะกินกับนี่ค่ะ ผักกรอบมาก แฟนจุนออกไปแล้ว ส้มหมูแซ่บแซ่บพี่น้อง <laughs> เป็นกินกับข้าวเหนียวแซ่บ กินกับข้าวสวยก็แซ่บ อาหารทุกอย่างที่จูนกินจูนลงทุนเด้ค่ะบ่แม่นว่าจูนบ่ลงทุน <laughs> ชะนีบอกว่าจูนกินบ่ลงทุน จูนไม่ได้ไปขอ กินไอ้อิหยังก็เขาเอิ้น จะไปขอที่โรงทานซะหน่อย ซื้อกินหมดแหละที่เนี่ย มันย่าอ่อนบอกมาได้ยังไงกินบ่ลงทุน กินครั้งหนึ่งไม่ใช่บาทสองบาทซะหน่อย สิบบาทก็ไม่ได้อีกต่างหาก <laughs> บางเทื่อก็เหลือเกิน ลงทุนนั่นคือหมายความว่า เอ่อความหมายของการลงทุนคือต้องซื้ออะไรกินแบบเลิศสมาลาเหรอ กุ้ง lobster อย่างนี้เหรอนี่เขาเรียกว่าลงทุน แต่กินอย่างนี้เขาไม่เรียกว่าลงทุนเหรออืมไม่ได้ขอเขากินนะจ๊ะ ซื้อมากินนะคะเนี่ย <laughs> คุณว่าจนแผ่เมตตาให้ตลอดนะคนคนนี้ คนอีสานมั้ง สงสัยร้อนน่ะ <laughs> สงสัยดิ่นไหม เห็นคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ จูนมีหมดละจูน เรคคอร์ดไว้หมดแหละคอมเมนต์ของเขาอ่ะ จูนตอบเขาไม่ได้ เขาบล็อกจูน <laughs> คอมเมนต์แล้วก็บอกมึงสิมาคอมเมนต์กูเห็นอย่างอีบ้า <laughs> โอ้ยกระดูกคนละเบอร์จริงๆเลย ฉากเดิมๆห่วย <laughs> คนที่เขานั่งกินจะให้ย้ายไปกินตรงไหนอืม <laughs> สมองนี่ ผักชีลาวก็เหลืองละ เหลืองเพราะว่าจูนซื้อมาเยอะมันกินไม่ทันไม่ใช่เราไปซื้อเหลืองๆมันไม่ได้เน่าซะหน่อย <laughs> บางครั้งก็เหลือเกินนะคนพวกเนี้ย จูนเอามือปิดปากก็ว่าจูน จูนเห็นแล้วจูนก็สมเพชอยู่นะ ไม่ให้ไม่สมเพช คอมเมนต์เราก็ บล็อกเรา delete ออกไป แต่ YouTube มันไม่นะคะ ระบบ YouTube มันดีอยู่ ถ้าคุณส่งคอมเมนต์เรียบร้อยแล้ว เจ้าของ YouTube เขาเห็นค่ะ แต่คนอื่นไม่เห็นคอมเมนต์ด้วย คนพวกนี้ใต้ตม ผักติดฟันเอามือปิดปากก็ว่าเรา บอกว่าเราสั่นงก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  <laughs> บาง บางครั้งอ่านคอมเมนต์แล้วก็ขำ จูนอัพโหลดไม่ทันไรหรอก เข้ามาคอมเมนต์ละ <laughs> คอมเมนต์แล้วก็ delete ออก แล้วก็บล็อกจูนด้วย แต่ไม่ได้นำพา คุยกันสนุกสนุกค่ะ <laughs> เอานัวหัวม่วนไปพี่น้อง สะระแหน่งามงามค่ะ ซื้อมาใหม่มื้อนี้ เผ็ดอยู่เด้จ้ะ สิเข้าเดือนธันวาเนาะค่ะ มันก็เริ่มหนาวแล้วค่ะ อยู่พี่ อยู่เมืองปามโพนา ว่าเมื่อเช้าว่าติดลบ จักองศา แฟนที่บอกว่าย่างออกไปออกไปเฮ็ดงานยามมื้อเช้า เห็นหมอกไอ้นี่ก็น้ำค้างไหมค่ะ เกาะตามต้นไม้แล้ว อืมไม่เอามีดมา ขิง กินแล้วล่ะจ้ะ <laughs> อิ่มค่ะ เดี๋ยวสิพักท้องจักแป๊บหนึ่งค่ะ ประมาณสามสี่ทุ่มแฟนจุนกินข้าวจุนก็สินั่งกินต่อค่ะ เดี๋ยวเราพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะคลิปนี้จุนขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ